ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามือนี้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะอยู่บ้านแม่ครูหอมหวน ช่วงสายๆของวันที่สี่นะครับเนาะ น้องเบียดเป็นโศกงวดที่ผ่านมาเนาะครับได้เงินแสน ก็ได้เฮ็ดต้นเงินมาถวายปู่ ก็ได้ยินปู่ว่ารุ่น เลขยอดเงินนะครับเนาะเป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้ครับผมเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศรับกันครับผมเนาะแล้วก็ปู่เพิ่นก็มี เรื่องเล่า ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะครับเนาะเอาตามนั้นครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม
ปู
มือทั้งวันเลย อีบักหัวน้อง น้ำต้นการะพึกมาถวายพ่อ
อ่า
ถามว่าให้นับว่าพ่อให้นับถ้าตัวว่านับจังไหน
อืม
ก็ต้องนับทันตัว
ต้องนับเนาะปู
นับเอาโชคเอาใช่เอาโชคเอาหมานถ้าตัวแม่นวะ
จ้า
เออ เออเอามาถวายพ่อเออ เออเราเอาเอา
แม่ปูนั่นเลยเราจะปู
ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้ดูเด่นเป็นสุขแล้วลูกเด้อจะเริ่มรุ่งเรื่องกิจการงานให้จะเริ่มก้าวหน้าเอาไปนับวัน มันถึงได้จักกาบา
ตอนนี้เลยบ่ปู
นับตอนนี้เลย
นับตอนนี้เลยเอานับ
เออนับเลยจะพ่อจะกินน้ำมะพร้าวรอ
จ้าจ้า อ่ารับทราบค่ะอ่าแล้วให้
พ่อจะกินน้ำมะพร้าวค่ะอืม
ให้ให้ กำลังนับอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เออ นับไปเลยว่าเป็นหยัง
ต้มอยู่
ไม่รบกวน
ไม่รบกวน
ไม่ได้รบกวน
อ๋อ
เออ
ค่ะ
กินน้ำมะพร้าวถากอะไรตัว ว่าเรามีปัญหาเลยหรอพ่อ
น้ำข้าวค่ะชิวๆนะปู ชิว
เออ เรื่องง่ายๆไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องยาก
ๆกำลัง นับอยู่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานด้านหลังกำลัง รวบรวม
ครับถ้ารับฟังยอดนะครับเด้อยอดของน้องเบส
อ่า
ที่นางหัวหยอง
ค่ะ
เออ
อืม
น้ำไปน้ำมา
นับไปเรื่อยๆนะปู
น้ำมาน้ำไปจะให้ไปมันเก้าคือแปดคือเก่าแล้ว
อ่า โอ้
ย่านเราปูเก้าสิบแปด
น่าเก้าสิบแปดแล้ว
เออนับให้มันถือเด้อ
ย่านเก้าสิบแปดเลย
นับให้มันถือเด้อ นับไปเรื่อยๆว่าไปนั่งอย่าค้างนั่งทางนั่นอืม
อืม
เอาไม่ปัญหา
มาหิ้งถามหน่อยมาหิ้ง
เออ ท้องใช้หยังกระถาง
มื้อนี้
ท้องใช้อันเก่าวะ พ่อพ่อ พ่อเมื่อวานเออที่ทิพ หาทิพปี
อืม
ลูกก็ได้กินข้าวแรงน้ำรู้ได้หรอพ่อว่าท่านผู้รัง้ค้อนวางค่ะนะ
โอ โอ้ต่าง
ครับ
เออ
ประเทศบ่ปู
ต่างประเทศได้กินข้าวแรงรู้ได้ที่ทิพขนาด
อืม ครับ
นี่พ่อคือเราที่พ่อ แม่ได้ดีที่ทิพหาทิพเถียงกับผัวว่าท่าน
<chuckles>
เฮียนก็ถือว่าไม่อยู่อยู่น้ำกันมาที่ทิพหาทิพปีไม่จะเขาถือยึดว่าท่าน
อืม
กะจมอีหลีน่ะล่ะจมว่าให้พ่อช่วยว่าท่าน
ครับ
อีพ่อคือว่าถือแค่ว่าท่าน ก็เลยได้กินข้าวแรงอยู่นี่ที่ทิพ
อืม
อืม ก็ยังไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานน้ำอีพ่อพ่อได้แค่คัดแค่จนลูกเขาอ่ะ เออกับพ่อได้ยุ่งได้กินนั่นละเออแค่ห้างไม่มันกับว่าห้างบ่มีแค่เดียวหรอกอะไรก็ได้ข้อใจข้อใจด้วยบุญศีลทานการกินการทานอืมการกินการทานมันมาทอกันอืม เออการกินการทานให้ใจเป็นกุศล มันจังดีมันจังเกิดเลย พูดแต่ปากอืมการกระทำไม่ทำก็ไม่ถูกต้อง เออเว้าได้แต่ปากผู้นั่งเขา การกระทำบ่เฮ็ดบ่สร้างมันก็บ่ได้แล้วลูกเด้อ มิแต่เออจะได้จักสิบล้านเด้
เจ็ดพันเลย
คันได้สิบล้านสิถวายหลักจักห้าร้อยว่าท่านว่า
ด้วยนับแบบ
ป้าที่เท้าพอปวดว่าท่าน
ครับ
ป้าที่เท้าคำอธิษฐานมายิ่งใหญ่แท้เราว่า นั่นน่ะเฮ็ดให้มันสมเหตุผลการขอพ่อก็ได้ บ่แม่นว่าสิขอร้อยนี่ พ่อพ่อข้างแน่จริงให้ผมร้อยร้อยล้านมาว่าท่าน เออผมสิขายหวายจักรยานห่างจากขั้นก็ได้แล้วท่าน บ้าจังท่านก็นี่ดิ ท้าทายและท้าพิสูจน์อืม ผู้ลำคนบ่เชียร์นะ บ่เชียร์หรอกบ่เชียร์หรอกอย่าว่าแต่เจ้าแกงไหนพอคันเก่งอีนี้ให้ได้จักร้อยล้านได้ว่าท่านว่าอืม พ่อกะว่าอะไรเก่งดอกอันนี้มันอยู่ที่บุญศีลทานเด้อเด้อ การกินการทานอืม เกี่ยวกับการกินการทานนั่นแหละอืม เสียงเช็ดมือไหวไหว เสียงเช็ดมือไหวไหว ปานคือปั้นเขาเหนียว
ปู มื้อนี้วันที่สี่ได้อปู
วันนี้วันที่สี่อืม
อะไร
มีอะไรบ้างพ่อ
ครับผม
มีปัญหาอะไรพูดมาว่าท่านว่าอืม
โอ้ยไม่ หนึ่งหมื่น
พอจะได้หาค่ากับข้าวได้บ่ปูมื้อนี้
หนึ่งพัน หกสิบบาท
คือได้หาคือได้ค่ากับข่าวบ่
อันนี้อันนี้นับระเบิดร้อยหนึ่ง
อืม
เอาคือว่าอร่อยหนึ่ง
ก็ร้อยหนึ่งตัว
แต่ร่วมกันเลยเจ้า
เออคือได้ค่ากับข่าวตอนแรกบ่แม่บ่
อันนี้เก้าสิบ
ครับผม
เก้าร้อย
เมื่อที่วันที่สี่
หนึ่ง
อ้ายถือว่าได้กินไข่มดแดงเน่าอีกว่าเนาะว่ะ
ง่าย แล้วกินแตะปูลูกย่านแล้ว
ไข่มดแดงเน่าเจ็ดสิบบาท
เออ
พ่อขอแก้มือได้ว่าพ่อมาเขาแก้มือว่าอยากกินไข่มดแดงเน่าว่า
ครับผม
ได้ว่าพ่อได้ว่าได้ว่าได้ว่ากำลังสินับอยู่นั่นนะ
ยอดหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โอ
เอา
พันหกสิบบาท
้
ได้ว่าได้กำลังสินับให้ว่า
ครับผม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบบาทครับปู่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบบาทปู
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบบาทเหรออืมไม่ใช่เจ็ดสิบเหรออืม
อืม
ขาดสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้วสิ
เออ คิดว่าเจ็ดสิบที่ไหนได้เป็นหกสิบ
โอ้ ลดลงแต้มเดียวเนาะปู
ลดลงแต้มเดียวปู่
แต่มันทันสมัยเนาะ
โอ้ยจังแม่นเนาะ ยังไม่การต่อรองอยู่
<laughs>
ไม่ต้องเงินกับไม่การต่อรอง
ครับ
สมัยนี้
โทษเกินโทษเกินขอโทษขอลาภขอโทษขอหมาน้ำอีพอได้แล้ว มือนี้วันที่ที่ว่าฉันว่า
ไปให้น้องเบสไปให้น้องเบส
เออ
อันน้องเม็ดมอบให้ปู่
น้องเบสมาถวาย
เด้อปู่เด้อลูกหลานได้
เออเขาว่า
เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ที่ว่าหัวหลังเอาเขาว่าอธิษฐานไปล่ะ
จ้ะ
อธิษฐานติดไปอืม
ลูกหลานโศกโศกมันมานเด้อ
อธิษฐานสักก้อนถัดตัวจะบอก
อธิษฐานด้วยกัน
อืม อธิษฐานไปสักก้อน เอาเขาว่าว่ะ อืม
งวดหน้าได้หลายก็เก่า
อาทิได้บอกหมดทุกอย่างเออ
วันหนาวล้านหนึ่ง
สาธุเด้อ
ได้หัวล้าน
วันล้าน
เอาหาไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หมา ได้ต่อตีนต่อมือแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ทางบุญทางกุศลไปเรื่อยๆลูก บุญหลายฉายเงาดีจังไรเฮ็ดเติมเงินเติมเข้ามาถวายแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุ
คัดบุญบ่ถึงกับว่าได้เฮ็ดอืม ดีแล้วเราลูก ท่านหน่อยท่านหลายก็ได้บุญเมื่อทุกผู้ทุกคน พวกอธิษฐานจิตพ่อก็ได้รับรู้เมื่อทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
จ้าสา
เพียงแต่ช่วยว่าท่านใดเมื่อทุกคนนะลูกเด้อให้ค่อยเป็นค่อยไป อืม ว่ามันพอร่ำเอียงนี่ เออไปลูกไปร้านพ่อทุกผู้ทุกคน หาดังเทียกับตังล้อดวง ล้อวาสนาล้อชิ้นชะตา เออพ่อก็ช่วยพยุงไปได้แค่นี้ละอืม
ครับ
ว่าไม่ว่าจะช่วยให้ได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนทุกคนไหมว่าก็รวยเหมือนกันตัว เขาจะเอาเงินไถมาจ่ายอืม ท่านถือเหมือนทุกคนแม่นว่าฉัน
ครับ
แม่นจ้า
เออกับแวงรับแวงตายแวงให้เขากินน้ำแน่ เออผู้ขายเขาก็จำเป็นเดือดร้อนคือกันผู้ถือก็เดือดร้อนคือกัน อืมได้ก็ได้ว่าท่อกันเนาะเออ อยู่กับดวงกับทิ้งชะตาวาสนาเจะของ
จ้า
แต่ผู้ลางคนเกิดมาก็ยังหูหนวกอะไร ผู้ลางคนเกิดมาก็ยังตาบอด ผู้ลางคนเกิดมาผู้ลางคนก็ว่ามีขา อืมนั่นล่ะด้วยบุญทิ้งทานมันว่าทอกันนะลูกเด้อ
ครับ
พยายามทำใจอืมมันถึงได้รู้ดอกเพียงแต่ว่าบ่ได้ตั้งใจเพราะมันคือถือเพี้ยนอย่างเราดิอืมเออเขากินเขาท่านมาบุญเขาไม่แต่เขาแต่หลังเขาก็ได้เออบุญเฮาว่าท่านได้สั่งอืมก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปคือพ่อบอกนั่นแหละอืมท้ายได้แต่หกสิบ
ตื่นปู
ได้หกสิบไม่ใช่เจ็ดสิบหรออืม
อืม
นับผิดบ่ปู
น่าฟิ
สงสัยสงสัยอยู่วันนี้สงสัยอยู่วันที่สี่สงสัยอยู่นะ
วันที่สี่
ไม่หกสิบก็เจ็ดสิบนี่แหละ
อืม
ตายมั้งนะบ่หกสิบก็เจ็ดสิบอืมให้พ่อได้รู้ได้จริงวันที่เราเนี่ยวันที่หนึ่งวันไหนวันที่หนึ่งได้พอวันที่สิบหกอืมวันที่หนึ่งผ่านมาแล้ว
จ้า
ครับผม
เออพูดถึงวันที่สิบหกนะพ่อนะ
อืม
เหลือไม่นานนะพ่อนะเหลือสิบกว่าวันเอง
อืม
เขี่ยวเข็นพอที่ว่าอืมอยากได้ดังใจเอ้าพ่อพ่อบอกแล้วว่ากันที่ไปยิบหาได้รางวัลที่หนึ่งมา
มาว่างขายแล้วปูลอตเตอรี่เราว่างขายแล้ว
เออพ่อเห็นแล้ว
ครับผม
ถามมาไม่อยู่ดิรางวัลที่หนึ่งไม่อยู่ดิ
ห้อยอยู่แผงไหนล่ะปู
ยกไก่ว่าว่าฉันว่าหาเงินสิไปหา
ครับผม
เจ้าจังหวัดไหนเนาะมาเดี๋ยวพ่อก็ว่าหูจักชื่อเราว่ะว่าหูจักชื่อจังหวัด
ว่ารางวัลที่หนึ่งปูเนาะ
จังหวัดเด้อเนาะ
ชื่อมาจังหวัดหนังเมื่อมีจังหวัดหนัง
จังหวัดอุดรจ้ะปู่
จังหวัดอุดรจังหวัดอุดรเออจังหวัดอุดร
<laughs>
จังหวัดอุดรมันไม่ว่าพอมี
โอ้มีเนาะปู
ไม่ดูดูที่เดี๋ยวเขาเบิ่งกันแล้วมันอยู่เมืองไกลรางวัลที่หนึ่งเฝ้าปัญญากันเอาแล้ว
ครับผม
อยู่เนาะ
มันเป็นวนวนเวียนเวียนอยู่จังแถว
โอ
วนวนเวียนเวียน
้
เออวนวนเวียนเวียน
โอ้มันหาแยกบ่ปู่
เขาเอิ้นหาแยกว่ะ
จ้าหาแยก
มันวนว่ายอีหลีน่ะ
จ้ามันละ
มันวนว่ายว่ายนั่นน่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย
เป็นวนวน
วนวนปูแล้วว่าวนวนเวียนเวียนนะ
เป็นวนวนด้านนี้ไม่ใช่
ตลาดบ้านห้วย
ด้านข้างนี้ใช่ด้านข้างขวาขวาข้างขวามีรางวัลที่หนึ่งแล้ว
โอ้
ยกหันไม่รางวัลที่หนึ่ง
ทางคุณบ่ปู ไปทางคุณ
ยกด้านขวามือ
รถความมือ
มันมันไม่ว่องว่องอยู่ตรงกลาง
หือ
มันไม่ว่องว่องด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้แม่อันเขาว่างหลายๆเด้อ
นะ จ้า
อืม
ใบนี้เนาะหลังปู
เขาว่างหลายหลาย
รับตาจับเลยบ่ปู
อันเรื่องตลาดแต่ว่าไงรับตาจับเขาได้
ว้าย
ไม่ต้องเดาอะไรเลย
อืม
เพราะว่าบ่ได้ฮู้ตัวอยู่เด้ปูตัวที่จับน่ะ
เอาไปจับแล้วรับตาเอามาหาให้
นี่ไปมองว่าแทงเขาแบบปู
<laughs>
เขาเพิ่งมา
เออได้อยู่ดิ
มันก็ต้องได้จากปู่ก่อนแหล้วจั่งสิไปจับถูกเนาะปู่
มันไม่อยู่หันเนาะ พอก็เห็นอยู่หันดิ
รางวัลมันมีอยู่หัน
เอารางวัลอืมรางวัลไงเขาว่า ถามว่าถึงมีคนถือได้เมื่ออยู่ได้ รางวัลใหญ่อืม ตัวไหนพ่อตัวไหนว่าดีๆเรื่องพอวันที่สิบหกนะ
ครับ นั่นล่ะครับ
วันที่สิบหก กอยกอยก็จากกันยุ่ง
โอ้ย
คือว่าจังทัน
<laughs>
ได้ยินเขาพากันว่าดิสิบหกกอย
ครับผม
โอ้เขาเอามากันยุ่งก็ได้ตัวสิบหกพอว่า
อืม
อืม
สิบห้ากอย่อ
ได้รู้เลยนะสิบหกกันยุ่งเนาะ
มันมีแต่สิบสิบหกมันมีแต่สิบห้ากอย่อไอ้ปู
ให้มันทันสมัยเนาะปู่เนาะ
มันไม่สิบหกกอย สิบหกกันยุ่งว่า
อืม
มันสิกันได้ว่าเราพ่อกันยุ่งว่าที่สิบหก หมายว่าสิกันได้ว่าเบิ่งกันแล้วสิบหกว่าสิกันว่าได้
ไปเข้าห้องน้ำ
กันว่าได้หรอก
แล้วเรา
เอออธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเราอธิษฐานจิตด้วยบุญบารมี
ไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ปูที่พระขาวพร้อมปูตาขอบุญบารมีเอาพระทั้งกระจายขึ้นมาต่อกัน อยากได้ยกพ่อท้องโตก็เอาว่าจังละ ท้องโตตรงๆเราที่ได้ให้ไปเบิ่งไม้ว่ายกพระทั้งกระจายว่าตั้งว่าเบิ่งไม้หรอกได้แล้ว ที่ไปเบิ่งหามันอยากมันท่าอย่างหลายเทียบ เบิ่งหลายหลายแห่งหลายไปนะ อืม พ่อขยันบอกเราได้แจ้งขันหายามถามบอก ก็ได้แล้วแบบนี้ เออ ว่าที่บอกเนี่ยไม่ว่าฉัน อืม ท่านมาจังขันที่ ให้แต้งขันหาคนอืม แล้วก็ย่างว่นคิ้วถามบอกแล้วหลงแล้ว พอว่นมันมาเป็นชุนพอว่าฉันมา แล้วได้ที่คิดเอา เออว่นไปว่นมาว่นถามบอกพอจังไหนก็เป็นชุนนี่ว่าฉันเราละคนเดาเนาะ
อืม
เอาว่าเดาถือแต่หลัง
อืม อื
แปลกก็ได้ข้องก็ได้ว่า
ม
ว่าเดาถือคือทาเต็มพอ เฮ้เฮ้เฮ้นะเฮ้เฮ้เฮ้พอให้เราถือนี่
เพิ่นน่ะ
อืม
ทาเต็มพอเทขึ้น
เพิ่นน่ะ
ยังยังอยู่ทาเก่านะปู
ทาเขาวัดเดิม
เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลง
โอ้
พอพอวันที่สิบหกสิเต้นท่านี่ว่าว่าทันว่า
อืม
ที่รักที่แต่ละหน้าทาเต็มอีกดูนี่
อืม
จะพาว่า
ว่าว่า
หามันได้เต้นอีกขันนี้ อืม หามันได้ทานให้ว่าทันอืมเอาเอาแต่ร่องเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดทิ้งอยู่อืม
ครับผม ครับ
อันบักหวักแค่นั้นน่ะอืม เป้าให้มันออกได้เสียง
เออ
มันมีลม
แค่นั้นเลย
จังไรจังว่าดูดกินไปกินน้ำมันเป่าแค่ดูดเข่าดูดเข่ามันคือเสียงออกจังได้ มันว่าแหวนดูดต้มได้เป่าแค่นั้น ดูดเต้ามันพอว่าท่านเป่าแค่บักเสียงเอกดูดเอาว่าท่านจะตาย
อืม
ป้าเขาให้เป่าออกเป่าออกมันยังไม่เสียง
เจ้าของดูต่อ
บอกว่าดูดเอาดูดเอาจังไรว่ากระจายขาดเท่านั้น ว่าไปจังทันบักเสียงเอกเป่าแค่นั้น
มันเมาเป็นผู้
เฮ็ดกะเฮ็ดว่าเป็น นั่งทะเลาะทะเลนี่เป่าว่าเป็นปักหัวหนองกับวิจับหัว เออเฮ็ดหนังกับว่าเป็น อมเรายิ้มหนาหนา เป่าแค่กับว่าเป็นได้หนา หันว่า มาหาแห้งกับเฮ็ดว่าเป็น เออเฮ็ดหยังว่าเป็นมาหาแห้งกับถืออะไรก็จังที เป่าแค่กับว่าเป็นแบบวันชกมาขึ้นว่าขึ้น ว่าผ่านว่าผ่านถวายน้อยลอยลงได้ว่าพอบ่ได้คือกัน ถวายถวายได้
ถ้าแค่ลมบ่ปู
สวอยสวอยลอย
เออ
ถ้าแค่ลม
ถือข้าวแค่ร่มเออของหนักของหนัก เออ
ล่ำคือว่า
ว่าเป็นพระ
ล่ำคือบ่ปูสวัย
ฮะขายกะ
สวัยหน่อยลอยลมล่ำคือบ่ล่ะปู
อ้าวจะเช็ดอีหยังแต่ว่าว่าขีดไข่ใหญ่สุดนะ มันยังคือจังค่ะ ที่ให้มาฟอนแข่งกับพออยู่ดิ ถวายหน่อยนั่นนะ ปลาเช็ดท้อฟอนกับฟอนมาเป็นถวายมาเฮ็ดจังกลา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 งจังที มาเฮ็ดว่าเป็นกับเราไป มาคือกาฟอนเฮ็ดจังที เออถือได้มั้ง ถือได้หาไข่ไม้หรือเปล่าถ้าเต้น เพราะถ้ากันเต้นไปจ้าเขาอืม อีร่างหนักหน่อยกับว่าเป็นพระ อีร่างหนักได้กับไปตายย่าน ถ้าเต้นว่ามันอีหนังว่ามันอีหนังอ๋อจังเฮ็ดอีหนังอืม เบิ่งว่าไรท่าเต้นอืม ใครได้แต่ท่าเต้นพ่อนั่นแหละ เขาก็โบกมือย้ายย้ายเพื่อแล้วท่าเต้นพ่อใช่หลายท่าเต้นมันธรรมดาเลย ก็ที่ยกขึ้นกับย้อนสักก้อนถัดตัว เขาจังเอิญว่าพ่อน เขาจังเอิญว่าเต้น รู้จักว่าว่ามันเดือนอยู่ชื่อให้จังถือ อันว่าไง ก็ต้องย้อนก็ก็ถึงยกมือขึ้น ก็ต้องเฮ็ดจังสี่ก่อนเลยเรียนได้พอเลย เรียนได้แล้วก็คุณนะ ยกมือขึ้นจังสี่ตัว ฉันจะรักคนเท่วะฉันจะรักพ่อเฮ็ดจังสี่
อืมให้ได้สั่นพร้อมบ่ปู
เออต้องเฮ็ดจังสี่เพราะมันเฮ็ดให้มันทอกันได้สองมือมันมาทอกันนะเลยมัน อันนี้ก็ด้านนึงมันวะ อันนี้ก็ด้านนึงเออมันจะเฮ็ดยกน้ำกันมันเอาว่าคืออะไรมันเต้นอยู่จังสี่ มันจะคือจังไหนมันวะมันก็ต้องยกคือจังสี่ว่าก็เรียนเลือดได้จังน้อยจังสี่เขาเอาเลือดได้
ลวดลายบ่ปู
กันพ่ออืมเฮ็ดร่องเบิ่งเด้อ ไอ้บักขวางหนำเฮ็ดร่องเบิ่งเด้อ
จ้าปู
เฮ็ดเป็นว่าล่ะ ให้ว่าเป็นกับไปฟ้อนสักกันไปย้อนสักกัน ย้อนแล้วจังยกมือขึ้นแล้วยกมือขึ้นหาเงินสักกันอืม ยกมือขึ้นอืม
จ้า
แล้วขางนี่ก็เอาลงเอาลงแล้วก็เอาขึ้นจัง เขาเขาก็เอิ้นว่าฟ้อนแล้วดิ
จ้า
หูจักวะ นี่หลักการร่างการฟ้อนอืม เอาเอาเอาเท่านั้นละ
ครับปู่
จ้า
พอหอมปากหอมคออืม
ครับ
หายเดียวดีไม่แห้งหายไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
เอาหายห้างไม่ดีได้หายไม่อยู่ไม่กินไม่ใช่ทุกผู้ทุกคน
ทาง
สาธุ
เออ
คือเก่านะครับ
ปู่
พ่อพายุคอขั้วไปแล้วลูกเด้อเอาเอาดีไม่แห้งลูก
ครับ